เทศบาลตำบลทับไทรนะคะ จัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาครอสคันทรีและจักรยานการท่องเที่ยว อ่างเก็บน้ำของพระพุทธต้านภัยยาเสพติด และส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติครั้งที่สองค่ะ ที่จุดชมวิวอ่างเก็บน้ำของพระพุทธตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี นายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เดินทางเป็นประธานเปิดงานแข่งขันจักรยานเสือภูเขาครอสคันทรีและจักรยานท่องเที่ยวธรรมชาติอ่างเก็บน้ำของพระพุทธครั้งที่สอง โดยมีนายสมศักดิ์พะเนียงทอง นายกเทศมนตรีตำบลทับไทรกล่าวรายงาน และมีนายศิรัตน์ประสบเนตรนายอำเภอโป่งน้ำร้อน คณะกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี พร้อมหน่วยงานราชการในพื้นที่เดินทางร่วมเป็นเกียรติในงานเป็นจำนวนมาก เทศบาลตำบลทับไทรได้พิจารณาหาแนวทางส่งเสริมให้ประชาชน และเยาวชนทุกเพศทุกวัยห่างไกลยาเสพติด โดยให้ประชาชนได้มีโอกาสออกกำลังกาย และเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอเพื่อจะช่วยให้มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจสดชื่นแจ่มใส มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ชุมชนมีความสามัคคี ความอบอุ่น มั่นคงแข็งแรง คณะกรรมการจึงมีมติให้จัดกิจกรรมการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาครอสคันทรีจักรยานท่องเที่ยวธรรมชาติขึ้น โดยในครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ซึ่งได้รับความสนใจจากนักกีฬาจากต่างพื้นที่และในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ได้มีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวนักกีฬาหน้าใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก และในด้านการท่องเที่ยวเทศบาลตำบลทับไทรได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานท่องเที่ยวชมธรรมชาติรอบอ่างเก็บน้ำ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ร่วมรณรงค์ส่งเสริมให้กับครอบครัวได้นำสมาชิกในครอบครัวมาร่วมปั่นก่อให้เกิดความรักความอบอุ่นในครอบครัว โดยในปีนี้ได้รับการสนับสนุนกิจกรรมทางน้ำจากร้านจุนเจอฟิชชิ่งแอนด์โบ๊ทบ้านเรือรีสอร์ทนำเรือมาบริการฟรีให้นักท่องเที่ยวได้ร่องเรือสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติรอบอ่างเก็บน้ำของพระพุทธ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำคณะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ